โก้
สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้จะมารีวิวเรื่องอะไรครับ
เรื่องหมูทอด
หมูทอดนะครับ
ร้านหมูทอดนะครับ
โอ้ มีหัวหมูปากหมูนะครับแถมน้ำจิ้มด้วยนะครับ
ก่อนนะครับ
คราวนี้เราไปดูตรงนี้ครับ เราไปดูวิธีทอดนะครับ โอ้ ทอดกี่นาทีครับ
ก็3 นาทีได้
3 นาทีนะครับ อ๋อนี่แป้งครับชุบแป้งด้วยนะครับ โอ้ร้านหมูทอดเป็นไม้เป็นไม้นะครับ ที่สุกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหมูสับก็มีนะครับหั่นอย่างนี้เลยนะครับมีข้าวเหนียวนะครับ เวียนกระดูกหมูนะครับ ขายเป็นขีดนะครับ ข้าวเหนียวขายเท่าไหร่ครับ
ข้าวเหนียว5 บาทครับ
ข้าวเหนียว5 บาทครับ
5 บาทครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ลิ้นครับลิ้นหมูครับ
ลิ้นหมูตัวนี้ครับ
นี่หูหมูครับ
หัวหมู
นี่เป็นจมูกกับแก้มนะ
อันนี้ปากหมูเหรอ
ใช่ครับเป็นจมูก
อ๋อ ขายที่ตลาดเทพลีลากี่วันครับ
2 ที่ครับผม
2 วันเสาร์อาทิตย์ที่นี่ใช่ไหมครับและจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
ขายทั่วๆไปครับ
ขายทั่วไปตลาดใช่ไหมครับมีชื่อร้านไหมครับ
ร้านคุณพรหมูทอด
คุณพรหมูทอดนะครับ ที่เราจะซื้อตัวนี้ครับเอ็นหมูนะครับ เอ็นหมูกับผสมกับตรงนี้นะครับขีดหนึ่งนะครับ ร้านขายหมูทอดอยู่ที่โซนอาหารเนี่ยนะครับ โซนแรกเลยนะครับ ให้สังเกตนะครับตึกเทพธรรมาอยู่ตรงข้ามกับ ร้านผัดไทยนะครับ ทางนู้นก็เป็นประตูใหญ่ โซนอาหารล็อกแรกเลยนะครับ เกตตี้ครับ
เกต อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ มี2ช่องนะครับ
โอเคนะครับขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ ร้านหมูทอดนะครับโอเคนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับตลาดเทพลีลาร้านหมูทอดนะครับ